นี่พ่อ งบที่พ่อเบิกไปสร้างนู่นสร้างนี่ มันเริ่มจะสิ้นเปลืองแล้วนะ ลูกค้าก็เข้าน้อย เงินเก็บก็ร่อยหรอทำไมพ่อไม่เอาไปลงทุนอย่างอื่น ความสุขของพ่อเหรอ ลูกๆต้องดิ้นรนเนี่ยนะ พ่อไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
มิวพ่อทำทุกอย่างก็เพื่อแกนะ
หยุดเลยพ่อ
Lovely Kids Thailand
ต้นอะไรอ่ะ
คุณหนูครับ
แม่ครัวให้มาถามว่าเช้านี้คุณหนูจะทานอะไรดีเหรอครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวถามคุณพ่อดูก่อน
อ๋อครับ
คุณพ่อ เช้านี้ทานอะไรคะ
เช้านี้เหรอ พ่อยังไม่รู้เลยอ่ะยังย้ายต้นไม้ไม่เสร็จเลย หนูไปกินก่อนเถอะลูก
เอ้า แล้วทำไมคุณพ่อไม่ให้คนงานย้ายล่ะคะ
วันนี้คนงานเขาไม่อยู่พ่อก็เลยย้ายเอง
จริงๆรีสอร์ทเราต้นไม้ก็เยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณพ่อจะย้ายอีกทำไมล่ะคะ
พ่ออยากให้รีสอร์ทเราต้นไม้เยอะกว่านี้รีสอร์ทเราจะได้ร่มรื่นไงลูก
แล้วอย่างนี้ทำไมคุณพ่อไม่สั่งต้นไม้มาเพิ่มล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกลูกพ่อสั่งไปอีก 4-5 ต้นเลยอะต้นใหญ่ๆเลยลูก
งั้นเดี๋ยวหนูช่วยคุณพ่อก่อนดีกว่าค่ะ ค่อยทานข้าว
ได้มาช่วยกัน
จริงเหรอ นี่คุณพ่อเพิ่งสั่งต้นไม้ไปเกือบ50,000ยังจะสั่งอีกเหรอ
จริงนะครับคุณจิรายุ ผมได้ยินมากับหูเลยครับ ว่าท่านจะลงต้นไม้อีก 4-5 ต้นนะครับ
ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้า เงินในบัญชีก็ล่อยหลอลงไปเรื่อยๆ แทนจะเอาเงินก้อนสุดท้ายไปลงทุนกับอย่างอื่น
นั่นน่ะสิครับคุณจิรายุ ผมละกลัวกลัวกลัวผมจะไม่ได้เงินเดือนนะครับ
คุณพ่อ นี่พ่อ งบที่พ่อเบิกไปสร้างนู่นสร้างนี่ มันเริ่มจะสิ้นเปลืองแล้วนะ ลูกค้าก็เข้าน้อย เงินเก็บก็ร่อยหรอทำไมพ่อไม่เอาไปลงทุนอย่างอื่น
ก็เพราะลูกค้าเข้าน้อยไง พ่อถึงต้องลงทุนกับต้นไม้รีสอร์ทเราจะได้สวยลูกค้าจะได้เข้า
ถ้าพ่อลงทุนกับต้นไม้พวกนี้ มันก็งอกเงยแต่กิ่ง แต่ถ้าพ่อเอาเงินไปซื้อหุ้น พ่อจะได้กำไรเป็นเงิน ครอบครัวเราจะได้สบาย
พี่มิวที่พ่อปลูกต้นไม้มันคือความสุขของพ่อ ถ้าพ่อทำแล้วมีความสุขก็ให้พ่อทำไปเถอะ
ความสุขของพ่อเหรอ ลูกๆต้องดิ้นรนเนี่ยนะ พ่อไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
มิวพ่อทำทุกอย่างก็เพื่อแกนะ
หยุดเลยพ่อ ต่อไปนี้ ผมจะทำเพื่อตัวเอง ผมจะไปหุ้นเปิดร้านอาหารกับเพื่อน พ่ออยากปลูกอะไร อยากสร้างอะไร พ่อก็ทำไปเลย แต่ขออย่างเดียว อย่ามายุ่งกับชีวิตผม
พ่อ
ไม่เป็นไรลูก สักวันหนึ่งพี่มิวจะเข้าใจจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่พ่อทำให้เอง
คุณพ่อ คุณพ่อไม่เป็นไรหรอกนะคะ เดี๋ยวพี่มิวก็มาแล้ว
พ่อไม่ได้ห่วงตัวเองหรอกลูก พ่อห่วงแค่หนูสองคน ถ้าพ่อไม่อยู่แล้วหนูอย่าทะเลาะกันนะลูก
คุณพ่อ คุณพ่อต้องไม่เป็นอะไร เดี๋ยวคุณพ่อก็หายแล้ว เชื่อหนูสิ
คุณพ่อ น้องดาว คุณพ่อเป็นอะไร
พี่มิว คุณพ่อ
คุณพ่อ
พี่มิวมาแล้ว
คุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไร น้องดาวทำไมเพิ่งมาบอกพี่
คุณพ่อป่วยหนักแต่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล คุณพ่อจะรอพี่มิวกลับมา
พ่อ ผมมาแล้วไปโรงพยาบาลกัน
เดี๋ยวพ่อไม่ไหวแล้วลูก แกมาพ่อก็ดีใจแล้ว ดูน้องด้วยนะ
คุณพ่อ คุณพ่ออย่าพูดแบบนี้ คุณพ่อต้องไม่เป็นอะไร
คุณพ่อไปโรงพยาบาลก่อนเถอะ
ไปเถอะคุณพ่อ
พ่อรักหนูนะ
คุณพ่อ คุณพ่อ
พ่อ
น้องดาว เรียกโรงพยาบาลเร็ว
ค่ะพี่มิว
คุณพ่อ พ่อ ที่พ่อสร้างเอาไว้ทุกอย่างนี่มันเห็นผลเลยเนาะ ทุกที่ดูร่มรื่นไปหมด น่าอยู่ขึ้นเยอะเลย
พี่มิวยังไม่หมดแค่นี้นะ ลองไปดูสวนญี่ปุ่นสิ
โอ้ เนี่ยเหรอสวนญี่ปุ่น สวยมากๆเลย
ใช่ค่ะ แต่เสียดายนะคะ คุณพ่อยังสร้างไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะสานต่อความฝันของพ่อเอง
ค่ะ นี่มันเครื่องเก่าของคุณพ่อนี่ ใครโทรมานะ ฮัลโหลค่ะ ลูกค้า พี่มิวลูกค้า
จริงเหรอน้องดาว ฮัลโหลครับ บริษัททัวร์ใช่ไหมครับ ครับผม ครับ ได้เลยครับ
พี่มิวเขาว่าไงบ้าง
เมื่อกี้บริษัททัวร์เขาติดต่อมา จะมาขอพักที่นี่ แล้ววางเงินมัดจำไว้2 ล้าน เพราะเห็นว่าที่เนี่ยอากาศดี
จริงเหรอคะพี่มิว
ใช่
ทุกอย่างที่พ่อสร้างไม่เสียเปล่าแล้วนะคะ
พ่อครับ ผมเข้าใจที่พ่อทำให้ทุกอย่างแล้ว ขอบคุณมากครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand